เอาแล้ว สาม MVP รวมตัวหลัง ไอทีวีแถลงข่าวสามมิติคืนนี้จัดหนักแน่ คืบหน้าล่าสุดหลัง ไอทีวีแถลงแยมฐปณีย์เอียดศรีชัยโพสต์รูปภาพร่วมเฟรมจตุรงค์สุขเอี่ยมและกิตติสิงหาปัตย์วันนี้เราได้คำชี้แจงจากบริษัท ไอทีวีทุกประเด็นแต่อาจยังไม่ตรงกับคำถามทั้งหมดยังไม่ได้คำตอบที่ต้องการระบุเครื่องหมายสี่เหลี่ยมค่ะคุณกิติค่ะวันนี้เข้ามาประจำการที่กองบกข่าวสามมิติครบหนึ่งสัปดาห์ที่เริ่มเปิดประเด็นหุ้น ไอทีวีเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน หกหก ที่เริ่มตรวจสอบสถานะของบริษัท ไอทีวี ว่าประกอบกิจการสื่อหรือไม่ทั้งการไปตรวจสอบที่ตั้งสำนักงานของบริษัท ไอทีวี จนมีการเปิดคลิปบันทึกการประชุมและข้อพิรุธงบการเงินวันนี้เราได้คำชี้แจงจากบริษัท ไอทีวี ทุกประเด็นแต่อาจยังไม่ตรงกับคำถามทั้งหมดส่วนสำคัญ ไอทีวี ยอมรับว่าคลิปวิดีโอเป็นของจริงไม่ได้ปฏิเสธในข้อนี้แต่ที่เอกสารบันทึกการประชุมไม่ตรงกับในคลิปเพราะไม่ได้บันทึกคำต่อคำเป็นการสรุปคำตอบที่ไม่ได้ต้องการสื่อสารว่ายังประกอบกิจการสื่ออยู่แต่ในคำชี้แจงก็ได้ย้ำว่าบริษัทยังคงดำเนินการอยู่ภายใต้วัตถุประสงค์ของบริษัทที่ได้จดทะเบียนไว้กับบกรม.พัฒนาธุรกิจการค้าซึ่งในวัตถุประสงค์พบว่ามีการทำสื่ออื่นๆที่ไม่ใช่สถานีโทรทัศน์ที่ยังรอคำตัดสินสิ้นสุดคดีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวสามมิติคืนนี้จะพาไปย้อนดูในคลิปวิดีโอกับเอกสารให้ดูอีกครั้งว่าบันทึกช่วงอื่นนั้นมีถ้อยคำตรงกันเว้นแต่คำตอบของนายภานุวัฒน์ขวัญยืนที่ไม่ตรงกันและสลับคำถามกับของนายวิรัตคล่องประกิจส่วนงบการเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ยังไม่ได้ชี้แจงความแตกต่างระหว่างรายได้กับการประกอบธุรกิจและปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม้ทางบริษัทจะชี้แจงว่าเป็นฉบับร่างนำไปอ้างไม่ได้แต่ไม่ได้บอกว่าทำไม่ถึงนำมาเผยแพร่ในเว็บไซต์รวมถึงได้รับว่าจ้างจากใครมาสื่อโฆษณาประเภทใดวันนี้ก่อนจะมีหนังสือชี้แจงจาก ไอทีวี แยมพยายามติดต่อบริษัท ไอทีวี และบริษัท อินทัช ไปที่เบอร์โทรสำนักงานทั้งวันไม่มีผู้รับโทรศัพท์เลยส่งอีเมลไปขอสัมภาษณ์คุณคิมสิริทวีชัยผู้บริหารของทั้งสองบริษัทแล้วเพราะยังมีคำถามเรื่องที่มารายได้งบการเงินและเจ้าหน้าที่บัญชีที่ลาออกก็ไปหวังว่าเราจะได้มีโอกาสสัมภาษณ์กันนะคะขอบคุณค่ะปลบันทึกภาพกับ My MVP ของแยมทั้งคุณกิติสิงหาปัตย์พี่จอยจตุรงค์สุขเอียดผู้อยู่เบื้องหลังให้ข่าวชิ้นนี้ได้ออกมาสำเร็จขาดเพียงพี่บ๊อบอลงกรณ์เหมือนดาวไว้มารวมตัวกันอีกครั้งขอบคุณพี่ๆที่ไว้ใจและเชื่อมั่นในตัวแยมเสมอค่ะและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวสามมิติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยังมีตอนต่อไปเครื่องหมายสี่เหลี่ยม To be continued ขอบคุณทาปานี่อีตริชัย